ก็สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา ชมนะครับสวนร่มเย็นครับนี่ก็คือศาลาร่มเย็นเป็นสวนเล็กๆนะครับพี่เพาะพันธุ์ ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมี สวนมะลิครับเพิ่งลงได้5 เดือนยังไม่มีผลผลิตอะไรก็บำรุงอยู่ตอนนี้ ก็ประมาณ2 งานนะครับ2 งาน นะครับ กำลัง สวยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เป็น เล้า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนนะครับ ก็ จะรีวิวให้ดูนะครับ ทีละน้อยๆนะครับไม่เอาเยอะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเดี๋ยว พี่ๆจะ น่าเบื่อนะครับจะเบื่อเอา นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น เล้าแรกนะครับก็จะเป็นชุดแม่พันธุ์ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพม่าอย่างเดียวนะครับที่ผมสะสมมานะครับ ก็ ตั้งแต่เล็กๆครับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับเป็นพม่า ที่ไปที่มาก็ ถือว่าดีครับเป็นลูกไก่ชนที่ผมเอามาฟักเองนะครับเป็นยกลังมาเลย เอามาฟักเองครับ คือ เอามาฟักเองนี่ก็สวยๆครับกำลังเป็นสาวกัน ยัง ซิงๆครับยังไม่ผ่านอะไรทั้งนั้น <laughs> ล้อเล่นครับ นะฮะก็คือมีทั้งหมด16ตัวนะครับจะมีตัวผู้ตัวหนึ่งครับที่ ไอตัวนั้นครับเป็นลูกเจ้าคำตันนะครับ ตัวหนึ่งที่อยู่หลังบ้านผมนะฮะ สวยครับโครงสร้างดีไก่5 เดือนครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 24 25ครับ รอๆครับแต่ ก็ยังไม่ได้ แข้งออกขาอะไรนะฮะเอามาเลี้ยงรวมๆกันกับตัวเมียครับ ก็จะมีชุดของเขาอยู่5-6ตัวนะครับชุดตัวผู้ ตอนนั้นก็โดนแมวกัดนะฮะ <laughs> ก็ยังอยู่ได้ก็เก็บเอาลูกครับ ตอนนี้กำลังสวยครับตัวนี้ นะฮะก็โอเคนะครับ คือผมจะชอบแบบไก่เป็นพม่านะครับที่มัน ตีหนักๆผมชอบขยันตีขยันตีผมจะชอบ นะ ตอนนี้ก็จะส่วนนี้ก็จะเป็นของแม่พันธุ์อย่างเดียวนะครับผม ไอตัวนี้ครับสู้มือครับตัวนั้น เนี่ยฮะตัวนี้จะสู้มือ จับได้ก็ ถือว่าโอเคครับตัวนี้ นะฮะเนี่ยเขาจะไม่กลัวมือครับ เขาจะจิกเขาจะชน เนี่ยฮะเนี่ยครับเนี่ยครับ ถือว่าทีเด็ดครับแม่ตัวนี้ ครับ เขาจะไม่กลัวนะ ก็ประมาณนี้ครับพี่ กำลังเป็นสาวครับ5 เดือน6 เดือนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลูกเจ้านารายณ์นะฮะที่ผมเอานำออกมาไว้สวนเรียบร้อยแล้ว กำลังโตครับ กินอย่างเดียว กำลังแบบน่ารักนะครับ จากที่ผมโพสต์ไปคลิปแรกนะครับ ตอนนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ออกมา9ตัวครับ เหลืออยู่7นะครับ ส่งไปให้พี่ ที่เขาชอบเล่นไก่นะครับ เขามาดูพ่อเปิดแข้งไปวันนั้น เขาก็เลยวัดดวงไป2ตัวครับ ตัวผู้1ตัวเมีย1ฮะก็เหลือชุดนี้7ตัวนะครับ ผมก็กะว่าจะเลี้ยงเอาไว้ เป็น ถ้าพูดยังไงนะครับ ถ้าเอาไปคัด ดีๆก็น่าจะผมว่ามันน่าจะได้ครับ เพราะว่าแม่เขาก็ ใช้ได้ครับ อันนี้ก็คือรุ่นเดียวกันเลยตัวเมียตัวนี้สวยด้วยนะครับ ตัวนี้สีดำ ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกเจ้านารายณ์นะครับ ชุดที่ผมลงคลิปไปทีแรก เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์พม่าอะไรทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ทำคลิปไป ค่อยๆลงไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ ดูมะลิบำรุงมะลิไปก่อนนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากติดตามด้วย แล้วเรื่องป้ายที่ติดตามซุ้มนี่ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> พอดีวันนั้นผู้ว่านะครับ มาดูศูนย์เรียนรู้ข้างๆกันเนี่ยฮะเขาก็ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็แนะนำให้มาชมที่นี่ผมก็เลยทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เลยฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ รีวิวให้ดูทีละเล้าทีละเล้านะฮะ ไก่ราคาบ้านๆครับ แต่ฝีมือนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ก็ถ้าอยู่ในมือพี่ๆอาจจะเก่งมากก็ได้ครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ